แม้ว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะตอบรับที่จะทบทวนปรับปรุงเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญหลายประเด็นด้วยกัน แต่ก็ยังมีอีกหลายประเด็นค่ะที่ยังไม่มีคำยืนยันว่าจะพิจารณาปรับแก้ รวมถึงหลักการกระจายอำนาจและการบริหารราชการแผ่นดิน โดยนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ก็เชื่อว่าจะมีอีกเงื่อนไขของการตัดสินใจในการทำประชามติ จึงเสนอให้บัญญัติกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นสมาชิกสมทบในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ด้วยข้อเรียกร้องของกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศนั้น นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ได้เสนอแนวทางด้วยการกำหนดอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านในรัฐธรรมนูญให้มีความชัดเจน โดยการบัญญัติความเป็นสมาชิกสมทบในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หากรัฐธรรมนูญยังคงหลักการเดิมในหมวดท้องถิ่นไว้เช่นเดิม
ให้ เรื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับปรับตัวเข้ามาเป็นรูปแบบของท้องถิ่นในยุคสมัยใหม่ เช่นอาจจะมีการเป็นสมาชิกสมทบนะในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะวันนี้เรามีการเลือก ในเรื่องของอบต.อบจ.เทศบาลนะรวมไปถึงสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับแต่เราไม่ได้มีการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นเข้ามาร่วมในการบริหารตรงนี้นะในลักษณะของการเป็นสมาชิกสมทบนะซึ่งอาจจะมีสิทธิ์มีเสียงในบางเรื่องในการแสดงออกในสภาท้องถิ่นนะหรือว่ามาร่วมบริหารกับทางฝ่ายบริหารในท้องถิ่นต้องรณรงค์ให้
รองศาสตราจารย์ยุทธพรวิเคราะห์ว่าหากการปรับปรุงแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญไม่สอดรับกับข้อเสนอของกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศอาจส่งผลต่อทิศทางหรือผลการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญเนื่องจากจำนวนกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศที่มีถึงกว่า 75,000 คน ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมากรท.พิจารณาทบทวนเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญตามข้อเสนอแนะของหลายองค์กรและตอบรับที่จะปรับแก้ในหลายประเด็นโดยเรื่องสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ซึ่งจะยึดเนื้อหาตามรัฐธรรมนูญปี 2550 มาบัญญัติเพิ่มเติมไว้รวมถึงประเด็นสิทธิการฟ้องร้องต่อรัฐ เช่นเดียวกับการปรับโยกมาตรา 207 ในหมวดศาลรัฐธรรมนูญกลับมาไว้ในหมวดทั่วไปแต่ยังไม่ชัดเจนถึงข้อบัญญัติที่เกิดความเห็นต่างในหลายประเด็นทั้งที่มานายกรัฐมนตรีการได้มาซึ่งสวรวมถึงประเด็นการกระจายอำนาจและหลักการบริหารราชการแผ่นดินที่ต้องบัญญัติทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นตามข้อเสนอของกำนันผู้ใหญ่บ้าน